กราบสวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม หนอม นาคราชคนเดิมมาละครับผม เว้าภาษาบ้านๆ อีสานบ้านเฮาครับ มื้อนี้นาคราชได้หยิบเหรียญมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันอีกเหรียญอีกองค์เนาะครับเนาะ เป็นพระที่ได้มาในกรอบแบบนี้เลยครับผมพี่น้อง เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันนะครับเนาะ ศึกษาไปด้วยกันนะครับ เป็นพระของหลวงพ่อเปิ่นครับผมพี่น้อง เป็นพระหลวงพ่อเปิ่นครับผม อยู่ในกรอบแบบนี้เลยครับผมพี่น้อง แต่ผมบ่ฮู้เลยครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ เราก็มาลุ้นไปนำกันเนาะครับเนาะพี่น้อง มาลุ้นไปด้วยกันนะครับ เอาแล้วครับผม เดี๋ยวผมจะแกะให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเลยครับผม อยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวหาคีมก่อนครับผมพี่น้อง เดี๋ยวหาคีมก่อนนะ แกะออกเลย มาลุ้นไปนำกันครับผมพี่น้องว่าจะแท้หรือจะปลอมหรือจะเป็นอย่างไรนะครับ แต่ผมก็บ่รู้ดอกครับว่าแท้หรือปลอมครับ ผมเป็นคนชอบเฉยๆ นะครับ ได้มาก็เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับผมพี่น้อง แกะออกมาแล้วครับ แกะออกมาแล้ว นี่ครับผมพี่น้อง โอ้โห ถือว่าสวยงามครับผม ถือว่าสวยงามอยู่นะครับ พี่น้องเห็นชัดกันบ่ครับ เดี๋ยวผมจะแกะออกจากกรอบเลยนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นครับผมพี่น้อง หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะครับ นี่ครับผม พี่น้องเห็นชัดกันบ่ครับ เห็นชัดกันไหม หลวงพ่อเปิ่นนะครับ วัดบางพระ ถือว่าสวยงามครับผม ถือว่าเป็นพระที่สวยงามอีกองค์อีกรุ่นนะครับ สร้างในปีใดน้อนี่ เดี๋ยวดูปีก่อนนะครับ ปี พ.ศ. 2528 ครับผมพี่น้อง ปี พ.ศ. 2528 โอ้ เป็นพระที่สวยงามครับผมพี่น้อง พี่น้องรู้บ่ครับว่าแท้หรือปลอมนะครับ แท้หรือปลอม คอมเมนต์บอกผมนำเด้อครับผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ผมก็ดูไม่เป็นนะครับ แต่ผมเป็นคนชอบครับผม เป็นคนชอบนะครับ ก็เลยเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมได้ศึกษากันเนาะครับเนาะ เป็นหลวงพ่อเปิ่นนะครับ ลักษณะขององค์เหรียญเนาะครับเนาะ เหรียญครับผม เป็นเหรียญทรงเสมาเนาะครับเนาะ มีห่วงในตัวครับ ตรงข้างบนเขียนว่าหลวงพ่อเปิ่นนะครับ แล้วก็มีหลวงพ่อเปิ่นนั่งตรงกลางนะครับ ข้างเป็นลายกนกสวยงามครับผม ด้านล่างก็จะมีเสือนะครับ เสือสองตัวครับผม เป็นเสือสองตัวนะครับ ส่วนด้านหลังครับผมพี่น้อง ส่วนด้านหลังเป็นยันต์เนาะครับเนาะ เป็นยันต์แล้วก็เขียนว่า พ.ศ. 2528 2528 โอ้ สวยงามครับผมพี่น้อง นี่นครปฐมนะครับ วัดบางพระนี่โอ้พี่น้อง ถือว่าสวยงาม น่าเก็บน่าสะสมน่าบูชาเนาะครับเนาะผมไปพบไปเจอก็ได้เช่ามานะครับ มันคือ นี่ยังติดเนาะนี่ ติดขาวๆนะครับเนี่ยขาวๆครับ เดี๋ยว เอากล้องส่องให้ดูเลยดีกว่าว่าเป็นอย่างไร โอ้โห พี่น้อง นี่ครับผม สภาพเหรียญครับผม สวยงามมากเลยนะครับ นี่แค่ด้านหลังนะครับผม ด้านหลังนะครับ โอ้สวยงามครับ คิดว่า น่าจะแท้ละครับผมนี่ ส่วนด้านหน้าครับผม นี่ครับเสือ โอ้โห พี่น้อง เห็นบ่ครับเสือครับผม นี่องค์หลวงพ่อเปิ่นครับผม หลวงพ่อเปิ่นนะครับ นี่ข้างบนเขียนว่าหลวงพ่อเปิ่น โอ้สวยงามครับผม สวยงามนะเหรียญนี้สวยงาม น่าเก็บน่าสะสมน่าบูชาเลยล่ะ ผมก็ได้มาหนึ่งเหรียญหนึ่งองค์เนาะครับเนาะเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมได้ศึกษากันครับผมพี่น้อง หากรู้ก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะเดี๋ยวดูขอบข้างครับผม เดี๋ยวดูขอบข้างบ้างนะครับ โอ้โห คือส่องบ่ค่อยชัดเนาะ สวยงามครับผมสวยงามสวยงามมากเลยน่าเก็บน่าสะสมนะครับหลวงพ่อเปิ่นเพิ่นก็ได้ละสังขารแล้วเนาะครับเนาะก็เหลือแต่วัตถุมงคลของหลวงพ่อเปิ่นนะครับผมก็ได้มาก็เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับผมหากไปศรัทธาก็เก็บสะสมได้เด้อครับผมหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ นครชัยศรีครับผมจังหวัดนครปฐมนะครับเกจิดังของจังหวัดนครปฐมอีกองค์อีกรูปครับผมพี่น้อง หากชอบก็เก็บสะสมบูชาได้นะครับผมก็ได้มาครับ ในราคาที่โอ้พอประมาณอยู่ครับผมพี่น้องใครสิต่อก็ คอมเมนต์บอกเด้อครับผม ใครจะเอาไปต่อก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับผมนี่โอ้สวยงามครับผมพี่น้อง สวยงามเดี๋ยวลองซูมเบิ่ง ให้พี่น้องเห็นชัดๆกันครับ ซูมมาครับโอ้โหพี่น้อง โอ้โหสวยงามจริงๆครับ นี่ครับหน้าตาของหลวงพ่อครับเดี๋ยวเอาลองเอากล้องส่องดูดิกล้องส่องดู โอ้โห เมตตาเป็นเมตตาเลยนะครับ สร้างในปีพ.ศ. 2528ครับผม ใครชอบก็ทักมาเด้อครับผมพี่น้อง เป็นพระที่สวยงามนะครับ โอ้โห นี่ น่าเก็บน่าสะสมมากเลย พี่น้องผมก็ขอฝากช่องนำเด้อครับผม หนอมนาคราชคนเดิมครับ ทางช่อง YouTube มีหยังดีๆสิเอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเรื่อยๆครับ วัตถุมงคลสายต่างๆ เดี๋ยวก็สิเอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับ นี่ผมก็ได้มาองค์หนึ่งนะครับ เป็นท้าวเวสสุวรรณของวัดจุฬาครับผม สร้างในปี พ.ศ. 2545 แต่ผมก็ไม่รู้นะครับว่าจะแท้หรือเปล่านะครับ นี่ เนี่ย สวยงามนวะครับผมพี่น้อง สวยงามเลยนะ แต่ไม่รู้หรอกครับ นี่แล้วก็หลวงพ่อขาววัดถ้ำกลองเพลนะครับ อันนี้ก็บ่ทันหลวงปู่ด้วยครับ คาดว่าไม่ทันนะครับ แล้วก็นี่ได้มาครับ ตลาดไส้ครับผม ตลาดไส้นะครับ โอ้ย หลวงพ่อคูณครับผมพี่น้อง เดี๋ยววันนี้ดูหลวงพ่อเปิ่นกันดีกว่า ดูหลวงพ่อเปิ่นกันนะครับ ว่าพระก็ได้มาหลายอยู่ครับผมพี่น้อง เก็บให้ชม เอามาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ ศึกษาไปนำกันครับ วิเคราะห์ไปนำกันเนาะครับเนาะ สวยงามนะครับ หลวงพ่อเปิ่นครับผม วัดบางพระนะครับ จังหวัดนครปฐมครับ ไผผ่านไปผ่านมาก็ไปกราบหลวงปู่ได้เด้อครับ สรีระร่างกายหลวงปู่ก็น่าสิอยู่วัดครับผมพี่น้อง ไปกราบได้นะครับ เขาก็มีสักยันต์นี่เลยครับผม มีสักยันต์ด้วยนะวัดบางพระ ใครอยากสักก็ไปสักเด้อครับผมพี่น้อง ถ้าใครไม่กลัวเจ็บก็ไปสักได้นะครับ มื้อนี้ครับผมพี่น้อง ผมก็สิขอยุติวิดีโอแค่นี้เนาะครับเนาะ ไว้พบพ้อกันคลิปหน้าครับ ว่าผมจะเอาพระรุ่นใดมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเรื่อยๆครับผม คอยติดตามทางช่องหนอมนาคราชคนเดิมนะครับ ทางช่อง YouTube ครับผม มีหยังดีๆจะมาลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเรื่อยๆครับผม มื้อนี้ขอบารมีองค์หลวงพ่อเปิ่นจงปกปักรักษาคุ้มครองพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่ติดตามผมที่เบิ่งวิดีโอนี้ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ให้พบพานแต่สิ่งดีๆ เงินไหลนอง ทองไหลมา ถูกเลขถูกหวยถูกรางวัลกันสู่ผู้สู่คนครับ วาจาใดที่ผมเว้าผิดพลาดพลั้งไป ขอโทษขออภัยเด้อครับผมพี่น้อง มื้อนี้ก็เอามาให้เบิ่งให้ชมกันแค่นี้ครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ฝากช่องนำเด้อครับผม หนอมนาคราชคนเดิมครับผม พบกันคลิปหน้าครับ